สวัสดีครับผมอดิศรรัตนะหรือว่าจอมนะประธานทูตวัฒนธรรมของสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับการเผยแพร่วัฒนธรรมเป็นกิจกรรมหลักของ ทูตวัฒนธรรมและตอนนี้ที่ทำอยู่ตลอดก็คือเกี่ยวกับทำความดี ทุกวันพฤหัสก็คือการทำบุญตักบาตร กิจกรรมนี้เราเปิดโอกาสให้กับทุกคนไม่ว่าทั้งภายในและภายนอกของราชภัฏสงขลา
เราทุกคนล้วนมาจากต่างฐานถิ่น ใจทวินมุ่งมั่นมาทำความดี เพื่อพ่อหลวงของเรา เพื่อชาติไทยของเรานี้กำลังกายที่มี
ตอนแรกทำก็วิตกกังวลเหมือนกันว่าจะตื่นทันไหมจะมา
จะสู้ไป แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
จัดเตรียมสถานที่ทันไหมจะเอาเงินที่ไหนมาบริหารงานตรงนี้
แม้ต่างภาษา
ตอนที่ประชาสัมพันธ์โครงการ ไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่
ใจ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าไม่ไหวแล้วนะครับ เราต้องประชาสัมพันธ์ไปทางคณะแต่ละคณะนะครับ แล้วก็ เป็นตัวแทนเนี่ยไปบอกตามตลาดบ้างนะตามที่พักบ้างหอพักบ้าง
ที่จะไว้ในหลวงรวมใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
พอทำกิจกรรมเสร็จและเลิกนะครับก็
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
น้องๆนักศึกษาบ้างช่วยกันม้วนเสื่อเห็นถึงความมีน้ำอกน้ำใจของนักศึกษานะเวลา8:30ครับเราต้องขึ้นห้องเรียนอีกนะครับเราช่วยๆกันแป๊บเดียวก็เสร็จครับ
และยังมีต่อเนื่องอีกวันพฤหัสก็คือการสวดมนต์ทำวัดเย็น เราก็ ยกไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหมู่บูชาหรือพระพุทธรูปเข้ามาตั้งเอาเสื่อมาปูนแล้วเปิดเพลงธรรมะรายการธรรมะพลางๆนี่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราทำตั้งแต่
ร่วมกัน
4 โมงเย็นก็มีการสวดมนต์ทำวัดเย็นพุทธสมาคมจังหวัดสงขลาเข้ามาร่วม
พลังจากหัวใจ ทำความดี ต่อไป
เอาหนังสือมาให้บ้างมีบุคลากรเข้ามาร่วมแล้วก็สมาคม
ไทยทั้ง ไว้ รวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
ข้าราชการบำนาญของราชภัฏสงขลาแล้วก็สมาคมครูผู้ปกครอง
ที่
ก็เข้ามาร่วมแล้วก็โรงเรียนสาธิต
เรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคน
รู้สึกว่าพอทำกิจกรรมไปเรื่อยๆก็หายเหนื่อยครับไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกล้าเลยครับ
เยาวชนไทยทั้งนี้ไว้
รู้สึก สิ่งแรกก็รู้สึกดีใจครับว่าเป็น ส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้โครงการนี้เกิดขึ้นนะครับมองเห็นคนได้ มีความสุขในการทำบุญครับก็ดีใจครับ
ที่ทำเหล่านี้ก็คือ
วันที่สุขสันต์ของคน
จุดมุ่งหมายอันเดียวกันนะครับก็คือเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อในหลวงของเราเนี่ย
ความดี ต่อไป
รักที่สุด
เพื่อความดี